พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมจะได้หวยราดครับ มารายงานตัวครับผมพี่น้อง เขามันเริ่มท้องแล้วครับน้ำมันเริ่มไหลเลยจะปล่อยน้ำออก เอาไส้มาใส่ครับผม นี่ รอบมาใส่และจะเฮ็ดหมองตรงเต้นพี่น้อง นี่ทั้งนี้ครับ ป่านี่ลงมานี่ไปนี่ลงไปพุ่นครับผม ติดตามพี่น้องมา เดี๋ยว ปล่อยซ้ำนี่ก้อนครับน้ำ ต้องปล่อยแห้งครับ ค่อยปล่อยลงไปครับผมเทีละหน่อยทีละหน่อย แมนแน่วะนี่ แมนครับผมแมนแมนเออ ดันไว้ครับ เอา พี่น้องครับผมติดตามไปเลยครับ เดี๋ยวหาอย่างมาปูมาอย่างครับผมพี่น้อง ก่อนเลยครับ อ๋ออยู่ครับผม ขึ้นหน่อยครับผม หาก่อนนี้ไหมก่อนครับ พี่น้องครับผม ที่เฮ็ดอันนั้นต่อครับ นี่ เฮ็ดหมองปลากระโดดต่อครับหามันกระโดดมากครับผม ต้องเต้นนั่นแหละครับ <laughs> นี่ใส่มือเดียว จัดต่อเลยครับ โอ้ยเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนพี่น้อง เอาไปซิ่วก่อนครับผม มา โอ้ยยาวแท้ เอาอะไรลงไปหาเขาเป็นดิ ใช่ละ โอ้ยคือขาดขาดขาดแน่ทั้งตูด มัดเอาก็ได้ไม่มีปัญหาครับผม ใส่หางโหดครับ ซิ่วเลยออกได้ ซิ่วมันตัวน้อยครับผม เดี๋ยวจะตัดไอ้ ไม้น้ำมาผูไว้ทางนี้มวยคนเขามาครับ ไป เรียบร้อยครับผมติดตาม อาจจะมาลงมือแรง หรือว่า มือเศร้าครับผม เดี๋ยวเสียวน้ำมาโปนี่พี่น้องติดตามครับผม มือแรงหรือมือสองสิมาเบิงอาจจะเป็นมือแรงครับผม มาจอบเบิงที่หนึ่งครับ หามันลงครับผม ไป ใส่บ่ได้ใส่แล้วครับผมเอากระบาดก่อนไป ติดตามครับผมมากระบาด โอ้ โอ้ยังแน่นะ ลืมสองแต่ละโอ้ไปไปไป พี่น้องครับผม ได้เวลาครับยามมื้อเช้าครับผมมื้อวานยามมื้อแลงบ่ได้ออกมาเบิ่งครับ คือปิดแต่บ่ถือหยังแต่ครับผม <laughs> เงียบไป ถือบ่ถือก็ต้องไปเบิ่งครับผมไป โอ้ยน้ำ กันคนบ่อยู่หรอกครับผมกันได้แต่หมา <laughs> ใส่เบิ่งก็ดูถือยังบ่ ถือยังแน่บ่ครับผม เดี๋ยว รุ่นพี่น้องรุ่นมองปลากระโดด ป้าบ คือมุ้ยปลามากระโดด จักตัวพี่น้อง มุ้ยปลามากระโดดจักตัวเลยนะ โอ้ย โอ้ย เป็นจังสี่ เฮ้ยพี่น้อง มีปลากระโดดตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวอีลงไปเบิ้งครับผม ว่า มันถือยังไงบออยู่ข้างล่างครับ เบิ้งดีก่อนครับผม วันที่ลงไป อึ๊บเออ ไหลไปเลย นี่ก็คือครับผมมาตีกันเอาไว้นี่อุ้ยเห็นดินนี่ครับผม พี่น้อง เสียงป่าดิ่งนะพี่น้องพี่น้องเสียงป่าดิ่งนะครับ เว้ย นี่ตัวเดียวนะมั้ง เว้ยปลาคอหน่อยดิ้นคือๆเว้ย เดี๋ยวก็ต้องมีมือได้ครับผม ป่าพ่อได้ลง มันรอฝนอยู่ ไปกันเลย โอ้เด็กไปซิ่วอยู่ตัวนั้น เด็กไปซิ่วอยู่ครับผม เด็กไปซิ่วอยู่เด็กไปซิ่วอยู่ นี่ไปเลยครับ ไปคัดอยู่บ้านเนาะ พอตุนว่ามันตัวใหญ่ ดีคือทีดิ <laughs> ดีใจเบิด ป่าล่อฝนอีกรอบ ล่อล่มล่อฝนครับผม เฮ้ พี่น้อง หินลงไปครับ ให้ปลาคอตัวหนึ่ง กับปลาซิวครับ ซิวได้ยุดตัวหนึ่งนี่แหละ คอตัวนี้มันดิ้นตามตัวใหญ่โอ้ เดี๋ยวมือรุ่นก็จะได้กินครับผม วางเฮ็ดไว้แล้วนี่ คอตัวซ้ำนี่ครับ ปลาซิวครับผม เดี๋ยวให้มัดไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อนครับผม อึ๊บ โอ้ยพี่น้องครับผม ได้ปลาซิวไปหมกอยู่ครับมือนี้ เออ ปลาอาจจะล่อฝน ล่อฝนล่อหนาวล่อลมครับได้ปลาซิวครับผมนี่ เดี๋ยวไปคัดครับพี่น้อง หมก หมกปลาซิวครับ ใส่ผักอีตูครับผม ซิว ล่อครับ ล่อฝนมาอีกล่อ ลมล่อหนาวครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันว่าจะมีป่าลงให้เบิ่งบ่ครับผม มีป่าลงให้ได้กินบ่ เออไป เดี๋ยวออกไปเบิ่งอีกอยู่ฝั่งหน้าอีกฝั่งหนึ่งครับว่าถือบ่ครับผม ไป พี่น้องติดตามครับผมเราจะไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ครับผมพี่น้อง มา เอาจิมาเบิ่งยกใส่อีกหม่องหนึ่งครับผม ได้ยินเสียงป่าดิ้นครับ มันดิ้นอยู่ไส พี่น้อง เสียงป่าดิ้นเสียงป่าดิ้นมามามา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยรองเท้าบูทกับบ่ได้ไม้นำ เสียงป่าดิ้นอยู่เด้อเมื่อกี้มันมันเข่าใส่อยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลุมก่อนครับ เบิ่งหลุมก่อนเบิ่งหลุมก่อนให้มันเข่ามาครับ อันนี้ป่าดิ้นนั่นนั่นแม่นอีหลีครับผม ป่าอย่างนั้น ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ปลาดุกตัวหนึ่งก็ต้องเอาครับ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งครับผมปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง โอ้เสียงป่าดิ้นอยู่ไส นี่นี่ ปลาเขาครับผมโอ้ นี่ครับได้ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งครับผม เขาขันครับจุกกูกรูจุกกูกรูอยู่ หามันเอา ให้เพิ่มกันไปครับ เราต้องไปลงตั้งผุนครับผมมาพี่น้อง เราต้องไปลงตั้งผุนครับโอ้โอ้โอ้ ล่มล่มล่ม อีกหลุมหนึ่งครับผมฟังทั้งนี้ มีหยังบ่ เฮ้ย หมดแดงขึ้นหลายเถอะ ปลาดุกสองตัวครับผมที่ตื้อหึงนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตายแล้ววะ ไม่ไม่อยู่ครับมันตาย แต่ว่าอดตายไม่ไม่อยู่ แต่ว่าหมดบุ้ย หมดครับผม โอ้ หมดแดงกัดมือครับ เอาไว้นี่ก่อนครับ ยกใส่เบิ่งก่อนครับผมมา เสียงป่าดินอยู่ครับ อยู่ในป่าเขา ล่อลมล่อหนาวอีกนั่นแหละ โอ้ย เอา ล่มล่มล่ม ไปนกเขากันเลย อึ๊บ ท่านป่าถีหลายมันก็จะดิ้นแจ๊บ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 ครับผม ยกเบิ่งเลยครับผม โอ้ฟังทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังทางนี้ก็ต้องยกคือกันครับ <coughs> คือผมมีเสียงดินเนี่ยนะ อืม ลองไปลองอึ๊บ เป็นยังครับยกโลด ถอดฟังเบื้องก้อนเลยเดี๋ยวต้องใส่ไหมครับ ถอดก่อน มันยับ ดีดีครับยับวันนี้มันก็ สิรุดไป เสียงดิน เสียงดินตัวหนึ่งครับ ว้า ยังบ่ กระโดดอยู่ครับ ถีกอยู่ครับผม ยังบ่ถีก อุ้ยกบนี่ว่า จะพ่อว่ายังกระโดด กบครับผม กบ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  เดี๋ยวรุ่นนี้กันหนึ่งครับ คือกบหน่อยสองตัว ไปปน น้ำไผ่นี่ ปากกระโดดคือบ่มีจักตัวเนี่ย สาเหตุเกิดแต่เหตุแต่กระโดดที่นี่ ถอยถอย เฮ้ยพอได้กินบ่ เฮ้ย ก็ถืออยู่ครับผมปลาดุก ปลาดุกน้อยอยู่ ที่มาที่ ถือปลาดุกตัวครับผมมันนี่ปลาดุกน้อยสองสามตัวครับ พระเจ้าประกาศยังบุญ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นครับผมเพิ่นประกาศไปเฮาก็หาอยู่หากินของเฮาครับผม เอาเอาปะคอ ไปกันดู คือบ่ออกระบาด โอ้ ปลาดุก เพิ่มกันไปครับ หมองละนิดละหน่อย ปานบ่นี่ลง มันก็จะรอฝ่ารอฝน ของมันอยู่ โอ้ยสิบ่ลงถือ อันนี้แหละลงไปนี่ ปลาลงแล้วไปนี่ ลงแล้วบ่ ลงแล้วตัวนี้ เอา โอ้ยปลานี่ลงตัวนึงครับผม ไหนล่ะ ปลาดุกหน่อยครับพี่น้อง ปลาดุกบัวใหญ่ครับนี่กำลังแสบๆซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวไปคัดออก ซอกปลาซิว ได้ตัวกบ กบน้อยสองตัวไปปน ปูก็เอาครับ ขอให้ถือมากครับผม กบก็อยากลงนั่นนั่นนั่นลงมาละ ได้อยู่ครับผม ได้พอกินอยู่มือนี้ นี่เสาเสานึงได้กินซ้ำนี่ก็พ่อพ่อ สุดยอดแล้วครับมานอกคอกหน้าเฮ้าครับผมพี่น้อง นี่ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับผม ไปถึงกบถึงป่า ป่าซิ่วครับผม เสาร์นี้ได้ซ้ำนี่แหละครับ แต่ว่าลมหนาวเริ่มมาแล้วครับผม นี่ปลาซิวแล้วก็ กบ ปลาดุก ลมหนาวเริ่มมาแล้วพี่น้อง ต่อไปนี้แหละปลาจะขึ้นมาครับผมถือไส้ถือรอบเฮ้า ติดตามนะครับผม ติดตามว่าจะมีปลาถือไส้ถือรอบเฮ้าหลายบ่ครับ เดี๋ยวจะลงไปเฮ็ดหมองหน้าห่วยครับผม น้ำลดแล้วมื้อเช้าขี่รถผ่านน้ำลดแล้วครับผม เอ้า พี่น้องครับ เดี๋ยวสิใส่ไว้ก็สิกลับบ้านครับผม ครับผมพี่น้อง พอได้แล้ว ง่ายอยู่ครับผม ได้มีกับเขาวยามมื้อเช้าอยู่ครับ เดี๋ยว ต้องรอรุ่นอีกครับรอรุ่นว่า ฟ้ามันขึ้นมาแล้วฝนสิตกลิ้นอีกบ่ครับผมถ้าฝนตกอีก ตกลิ้นตกหยังก็ตามมีลมหนาวพร้อมนี่ มาลุ้นกันครับผม อันนี้บ่ทันได้บ่ทันได้มี หนาวมา มีลมมาหน่อยๆครับลมอวยทิพย์มาทางนี้แล้ว ตะวันออกเฉียงเหนือครับผมรอครับผม หลัง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเฮ็ดหม่องไซอยู่หม่องห่วยครับผมติดตามครับผมตอนนี้ห้วยราชครับชื่อว่าสีแก้วครับผม กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับผม บ่โดนหรอกครับ นี่เขาเจ้าว่าข่าวว่าฝนสิฝนสิมาอยู่ครับผม ฝนสิมาอยู่ประมาณอีกนี่วันที่สิบกว่านี่ เดี๋ยวทำมาลุ้นกันที่มีป่ามากระโดดมีป่ามาเข่าไส้บ่ฟิตนะ ไปกันมาแล้วครับผมติดตามครับไป เฮ็ดหน้าห่วยก่อนไปเฮ็ดหม่องไส้อยู่หน้าห่วยครับ